สวัสดีครับ นี่คือการรีวิวตัวการตรวจภูมิคุ้มกันของ วัคซีน Sinopharm นะครับของผู้ที่ได้รับวัคซีน Sinopharm ไปทั้งหมด สอง เข็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านไปทั้งหมด สิบสี่ วัน สิบสี่ วันนับจากเข็มที่สอง ผมฉีดเข็มที่สองไปวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ครบ สิบสี่ วัน เราก็อยากรู้ว่าตัวภูมิต้านทานต่อเชื้อโควิด สิบเก้า ของผู้ที่ฉีดวัคซีน Sinopharm สอง เข็มแล้วนะครับ ผ่านไป สิบสี่ วันเนี่ย มันมีภูมิต้านทานขึ้นขนาดไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการทำคลิปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆครับ ก็จะมีการตรวจภูมิวันที่ เอ่อ สิบสี่ วัน ครบ สิบสี่ วัน ครบ ยี่สิบแปด วัน แล้วก็ครบ สาม เดือน ที่ผมตั้งใจว่าจะทำคลิปดู แล้วก็เทียบภูมิคุ้มกันว่าตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยผ่านไป สิบสี่ วัน ผ่านไป ยี่สิบแปด วัน ผ่านไป สาม เดือนเนี่ย ภูมิต้านทานมันขึ้นขนาดไหน นะครับ เราว่าขึ้นแล้วลดไหม เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเราเจอกันครับ คุณแล้วอ่ะ
ต้องต้องยื่นสองแขนด้วยเหรอ
อ่ะ
พี่กำแบกำแบแขน พี่เป็นกับ เมื่อที่แล้วเจาะข้างไหนไปอะพี่
ข้างขวา
ข้างขวาออกไหม
ออก มันมีไม่ออกด้วยเหรอ เลือดชั่ว ฮะ ตายแล้ว ผลมาแล้วครับ หลังผ่านไปสิบสี่วัน ภูมิ เอ่อต้านทานต่อเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สามจุดหกหก เออแต่ก็ขึ้นนะ มากกว่า ศูนย์จุดแปด ก็คือสามารถกันเชื้อได้ แต่ก็ สิบสี่ วันไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ ยี่สิบแปด วันมันจะขึ้นกว่านี้ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาสรุปกันนะครับในการตรวจหา ภูมิต้านทานของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผ่านตัวเครื่อง ของยี่ห้อโรสนะครับอันนี้ต้องเรียนบอกกับ ท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเนาะว่าตัวเครื่องเนี่ยในการตรวจมันมีอยู่สองแบบในประเทศไทยนะปัจจุบันเนี่ยมันจะมีสองยี่ห้อนะครับยี่ห้อแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Architect นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเนาะใช้ชื่อว่า Architect นะครับอันนี้ของยี่ห้อ Abbott นะครับเป็นการตรวจหาแอนติบอดีชนิด ไอ จี จี ต่อตัวจับบนผิวไวรัสนะครับด้วยวิธีการ ซี เอ็ม ไอ เอ ถ้าผิดขออภัยนะครับตัวเนี้ยรายงานจะออกหน่วยเป็นผลคือ เอ ยู ต่อ เอ็ม แอล นะครับซึ่งตัวเนี้ยผมเห็นทางด้านหลายๆคนเนี่ยไปตรวจตัวนี้เยอะนะครับส่วนตัวของผมที่ตรวจเนี่ยมันจะเป็น เครื่องรุ่น Elecsys อ่า Elecsys ของบริษัท Roche นะครับนะครับเป็นการตรวจแอนติบอดีรวมนะครับด้วยวิธีการ อี ซี แอล ไอ เอ ผมไม่แน่ใจคำพูดคืออะไรนะครับต้องเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับแต่โดยสรุปแล้วเนี่ยมันคือคนละเครื่องกันกับที่ตรวจ นะครับมันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับของผมเนี่ยหน่วยออกมาจะเป็น U ต่อ เอ็ม แอล U per เอ็ม แอล นะครับตรงนี้ทำให้สองเครื่องเนี้ยเวลาที่ไปตรวจกันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบกันได้โดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยของผมเนี่ยได้มีการตรวจครั้งแรกไปแล้วนะครับภูมิเนี่ยไม่ขึ้นเลยเป็น negative นะครับเดี๋ยวจะมีภาพโชว์ขึ้นให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็เราผ่านมาทั้งหมด สิบสี่ วัน หลังจากที่เราฉีด Sinopharm เข็มสองไปแล้วที่จริงแล้วเนี่ยต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนให้เข้าใจก่อนนะครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยแจ้งมาแล้วว่าควรจะตรวจที่ ยี่สิบแปด วันนะครับ ยี่สิบแปด วันหลังจากฉีดเข็มที่สอง นะครับแต่ผมเนี่ยไปตรวจ สิบสี่ วันเพื่ออยากรู้เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูว่า progress หลังจากที่ผมไปตรวจครั้งแรกเลยนะคือหลังเข็มแรกไปประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน นะครับแล้วก็ หลังจากเข็มสองไป สิบสี่ วันให้ให้ดู progress ของตัวการตรวจแล้วอนาคตเนี่ยหลังจากคลิปนี้ผมก็จะไปตรวจอีกครั้งคือหลัง ยี่สิบแปด วันครบ ยี่สิบแปด วันหลังจากฉีดเข็มที่สองแล้วก็จะตรวจอีกครั้งคือผ่านไปทั้งหมดสามเดือนแล้วก็จะได้ดูว่าจริงๆแล้วภูมิมันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงยังไงนะครับเพราะว่าตัว Sinopharm ต้องยอมรับว่าในไทยเนี่ยยังยังไม่ได้มีผล วิจัยออกมามากนักนะครับตัวสรุปของผมเนี่ยนะครับก็คือผมได้มาแล้วนะครับตรวจจากโรงพยาบาลราชธานีนะครับอยู่ที่ครั้งละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับครั้งนี้ผมได้มาอันนี้คือใบตรวจนะครับ เป็นการตรวจผ่านเครื่องโรชนะครับก็ผม พบนะครับพบ ว่ามีภูมิต้านทานเชื้อโควิด สิบเก้า มันจะขึ้นว่า positive นะครับต่างจากคลิปแรกที่ดูเดี๋ยวใครยังไม่ดูกลับไปดูได้นะครับอันนั้นขึ้น negative อันนี้ขึ้น positive นะครับโดยมีค่านะครับ เขาเรียกว่า anti SARS Corona Spike นะครับอยู่ที่ สามจุดหกหก U ต่อ เอ็ม แอล เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้ดูนะครับ สามจุดหกหก U นะครับ ซึ่งถามว่ามากไหม ซึ่งจะตอบได้เลยว่ามันยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ อาจจะพอเพิ่งผ่านมาทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ ที่จริงต้องตรวจที่ ยี่สิบแปด วันนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ เอ่อ เครื่องตัวเนี้ยมันจะ detect ว่าพบภูมิต้านทาน กรณีที่ เอ่อ ตัวภูมิที่ผมออกมาเนี่ยมันเกิน ศูนย์จุดแปด U ต่อ เอ็ม แอล นะครับ แต่ว่าครั้งก่อนเราคุยกับคุณหมอไปแล้ว คุณหมอบอกว่าถ้าเอาสบายใจสบายใจเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณสัก สิบห้า U ต่อ เอ็ม แอล นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะ แต่ว่าอย่าดู ยี่สิบแปด วันจะเป็นยังไง เพราะว่ามี เอ่อ เพื่อนๆของผมเนี่ย เอ่อ ไปตรวจอยู่เหมือนกัน โดยใช้เครื่องนี้นะครับ จากหลายๆที่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะ มีคนตรวจด้วยซีโนแวคหลังจากผ่านไปพบ เอ่อ สองเดือน ซีโนแวคหลังจากผ่านไปประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ย เพื่อนผมบางคนอยู่ที่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ นะครับ บางคนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ บางคนอยู่ที่ เอ่อ ดูก่อนแป๊บหนึ่ง บางคนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ อันนี้คือซีโนแวคตรวจหลังจากที่ เอ่อ มีการฉีดเข็มสองไปแล้ว สอง เดือนกว่าๆเนี่ย ภูมิขึ้นหลักร้อยกันทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าจริงๆแล้ว Sinopharm เนี่ย progress มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือสรุปนะครับ สรุปของการตรวจ Sinopharm เข็มที่สองนะครับ หลังจากฉีดเข็มที่สองมาแล้ว สิบสี่ วัน นะครับผม ซึ่งข้อมูลพวกนี้นะครับ ที่เราเอามาพูดกันเนี่ยนะครับ ผมได้มาจากเว็บไซต์ของ The Standard นะครับ เว็บไซต์ของ The Standard เขาก็บอกว่าเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยไวรัสโควิดเมื่อเข้าสู่ร่างกายหรือว่าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยจะสร้างภูมิอยู่ประมาณ สอง สัปดาห์หลังจากฉีดวัคซีน อันนี้ก็หมายถึงว่าหลังจากเข็มที่สองเนี่ยจะเริ่มมีภูมิต้านทานปรากฏให้เห็นบ้างแล้ว ของผมก็ปรากฏมาแล้วนิดหน่อยนะครับ ก็ตรงกับ เอ่อ กับทางที่สื่อได้ลงไปนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกว่า ยังไม่มีข้อสรุปว่าแอนติบอดีระดับแอนติบอดีที่สามารถป้องกันโรคได้เป็นอย่างไรนะครับ ดังนั้น ดังนั้นนะครับสำหรับคนทั่วไปการตรวจแอนติบอดีจึงไม่มีความจำเป็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าใครที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องไปตรวจนะครับ รอให้ภูมิมันขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าสู่มาตรการในการที่จะเว้นระยะห่างล้างมือนะครับ กินร้อนช้อนกลาง แล้วก็ในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับ เรามาเจอกันอีกทีหลังจากนี้ไปอีกประมาณ สิบสี่ วัน ก็คือหมายถึงครบ ยี่สิบแปด วันหลังจากเข็มที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานต่อเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับคนที่ฉีดวัคซีน Sinopharm จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ฝากกดติดตามช่อง Volta Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ